ช่างไฟต่อให้ถูกไหม ท่านจะรู้ได้ไงต่อถูกไม่ถูก เพราะว่าอุปกรณ์ทุกวันเนี่ยนะเขาจะบังคับให้ใช้สามขา นะสามขา มีขา line neutral แล้วก็ขา ground อุปกรณ์ปลั๊กเราก็ต้องมีสามขา อุปกรณ์ปลั๊กเราก็ต้องมีสามขาเหมือนกัน มันจะเขียนว่า L N แล้วก็ ground นะ L N L คือไฟนะครับ N คือ neutral ไม่มีไฟ ท่านไปดูที่บ้านท่านว่าถูกไหม ถ้าไม่ถูกข้อเสียมันคืออะไร อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราซื้อมาอาจชำรุดนะ สองคือถ้ามีการรั่วไหลแทนที่มันจะรั่วลงดินไปรั่วลง ground มันไม่รั่วลง ground นะ นี่แหละข้อเสียของมันอันตรายต่อ ผู้ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าชิ้นนั้นๆนะครับ นะเราเช็คดู อันเนี้ยอันเนี้ย บนมีไฟล่างไม่มีนะ ตรง ground ไม่มีนะ เช็คอันนี้ก็ได้แต่ตรงนี้แบบรุ่นแบบปิดไม่มีไฟนะเพราะรุ่นแบบปิดเนี่ย เพราะมันเปิดไม่ได้เนี่ยมันไม่ถึงนะต้องเสียบปลั๊กเข้าไปมันจึงจะเปิดนะก็ป้องกันไว้ มันเปิดไฟไม่ได้นะครับพอเราเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าเข้าไป เนี่ยมันจะแน่นหน่อยแน่นมาก เราก็เช็คดูได้นะ เห็นไหม ข้างบนนี่คือไฟ ข้างข้างไม่มีด้านข้างไม่มีด้านบน นะครับไปตรวจสอบดู ที่บ้านท่านดูนะครับ